กราบสวัสดี ท่านอาจารย์พัฒนากรบินชัยที่เคารพครับกับผมนาย sunti kumre นักศึกษาปวส1กลุ่ม2แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ผมจะมานำเสนอ PowerPoint กับรายงานนะครับ จะมา present เรื่องเส้นใยแก้วนำแสง เส้นใยแก้วนำแสงหรือ fiber optic หรือ optic fiber ครับ เป็นแก้วหรือพลาสติกที่มีคุณภาพสูง ยืดหยุ่นโค้งงอได้ เส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 8-10 ไมครอนนะครับ 10 ไมครอนเท่ากับ 10 ในล้านของเมตร เมตรยิ่งเล็กกว่าผมที่มีขนาด 40 ถึง 120 ไมครอน ใยแก้วนำแสงนะครับทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ในการส่ง แสงด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ด้วยความเร็วเกือบเท่าแสงเมื่อ นำมาใช้กับสื่อสารการโทรคมนาคมนะครับ ทำให้สามารถส่งและรับ ข้อมูลได้เร็วมาก ได้ระยะทางไม่เกิน 100 เมตร ในหนึ่งช่วง และเนื่องจากแสงเป็นตัวนำส่งข้อมูลทำให้สัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าภายนอกไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ มีความชัดเจนของข้อมูล ใยแก้วนำแสงจึงถูก นำมาใช้แทนตัวกลางอื่นๆในการส่งข้อมูล การใช้แสงเป็นสื่อในการส่งสัญญาณ และส่งไปตัวกลาง ต่างๆนั้น ได้เริ่มจากนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อจอห์น แซนดอน ได้พบว่า แสงสามารถส่งผ่านไป ตามลำดับได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2413 นะครับ จากจุดเริ่มต้นนี้ ก็ได้มีความ พยายามกันเป็นเวลานาน ปรากฏการณ์นี้ เป็นประโยชน์ในทางปฏิบัติจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2503 นะครับ ก้าวสำคัญของ การเปลี่ยนแปลงได้มาถึงเมื่อมีการทดลองใช้ เลเซอร์เป็นครั้งแรก ต่อมา ปีพ.ศ. 2509 ก็มีนักวิทยาศาสตร์สองคน ของสหราชอาณาจักร ชื่อ ฮอตแคม ฮอกแคมฮอกแคมและเกรา
ฮอกแคม เกา
ได้ทำการศึกษาวิจัยตัวกลาง ที่ทำด้วย ใยแก้วนำแสง สามารถส่งผ่านได้ 1% แสงอินพุตด้วยระยะทาง 1 กิโลเมตร และตัวกลางนี้จะเป็นคู่แข่งสำคัญกับสายทองแดงและสายหุ้มฉนวน จากนั้นมีความก้าวหน้าทางวัสดุศาสตร์ เรื่อยมาจนปัจจุบันทำให้ สามารถ มีแก้วนำแสงที่มีการส่งผ่านแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือสูญเสียต่ำ ใยแก้วนำแสงบางชนิด ซึ่งอาจมีการสูญเสียต่ำ มากคือการสูญเสียเพียง 0.1 เดซิเบลต่อกิโลเมตรเท่านั้นครับ ต่อมา ในการส่งข้อมูลด้วยอัตราความเร็วหนาแน่นสูง ทำให้สามารถส่งข้อมูล ทั้งตัวอักษรเสียงภาพกราฟิกหรือวิดีทัศน์ได้ เวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมีความปลอดภัย ในการส่งข้อมูลแต่อย่างไรก็มีข้อเสีย เนื่องจาก สายสามารถบิดงอ จึงทำให้เส้นใยหักได้ครับ ไม่สามารถใช้สื่อการตรงนี้ในการเดินทางตามมุมตึก เส้นใยแก้วนำแสงมีลักษณะพิเศษ ที่ใช้สำหรับ เชื่อมโยงแบบจุดไปจุดดังนั้นจึงเหมาะ ที่ใช้กับเชื่อมโยงแบบระหว่างอาคารกับอาคารเมืองต่อเมืองครับ จึงถูกนำไปใช้เป็นสายแกนหลักครับ ต่อมานี่เป็นรูปของ การทำงานนะครับ Light Signal ส่วนประกอบของเส้นใยแก้วนำแสงครับ คอ ทำหน้าที่ ให้แสงเดินผ่าน Cladding ทำหน้าที่เป็นตัว หักเห ของแสงนะครับ แจ็คเก็ตทำหน้าที่ป้องกันส่วนของ core และ cladding นี่รูปหมดละ ต่อมาครับ เส้นใยแก้วนำแสง สามารถแบ่งความสามารถในการนำแสงออกเป็น2ชนิดดังนี้ 1. เส้นใยแก้วนำแสงชนิดโหมดเดียว Single Mode Optical Fiber ย่อนะครับ SM 2. เส้นใยแก้วนำแสงชนิดหลายโหมด Multi Mode Optic Fiber อักษรย่อ MM ครับ ต่อมา เส้นใยแก้วนำแสงมี2แบบดังนี้ วิธีการแบ่งแยก ได้ตามลักษณะคุณสมบัติของตัวนำแสงนะครับ ที่มีลักษณะ การให้แสง ส่องทะลุ ในลักษณะอย่างไร คุณสมบัติของเนื้อแก้วนี้จะเป็นการกระจายแสงออก ซึ่งในกรณีที่ ในกรณีนี้ สะท้อนของแสงกลับต้องเกิดขึ้นโดยผนังแก้ว ด้านข้างต้องมีดัชนีหักเหของแสง ที่ทำให้แสงสะท้อนกลับเมื่อลดการสูญเสียของพลังงานแสง มี 2 แบบดังนี้ครับ 1. Single Mode เป็นการใช้ตัวนำแสงที่บีบลำแสงให้พุ่งตรงไปตามท่อแก้วให้มีการกระจายของแสง ในด้านข้างเล็กน้อยที่สุดเหมาะสำหรับการใช้ระยะทางไกลๆ เช่นเดินทางระหว่างประเทศ กับประเทศระหว่างเมืองนะครับ กับเมือง ต่อมา multi-mode เป็นเส้นใยแก้วนำแสงที่มีลักษณะการกระจายแสงออกทางด้านข้างได้ ดังนั้นจึงสร้างให้มีดัชนีการหักเหของแสงกับอุปกรณ์ฉาบผิวที่มีสัมพันธ์กับ coupling ในการสะท้อนแสงในการสะท้อนกลับของในการสะท้อนกลับโหมดอะไรวะเหมือนนะกับโหมด หากการใช้ดัชนีหักเหของแสงมีลักษณะทำให้แสงเลี้ยวเบนทีละน้อย เราเรียกว่าแบบ gauge index หากแสงสะท้อนโดยไม่ปรับคุณสมบัติของแท่งแก้วในแสงคอยเลี้ยวเบนนะครับ ก็เรียกว่าแบบ step index เส้นใยแก้วนำแสงที่ใช้เครือข่ายเลน ส่วนใหญ่ใช้แบบ multi-mode ครับ โดยเป็นขนาด 62.5 ต่อ 125 ไมครอนเมตร หมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อแก้ว 62.5 ไมครอนนะครับ และของเดลริงรวมท่อแก้วแล้วก็ 125 ไมครอนเมตร คุณสมบัติของเส้นใยแก้วนำแสงแบบ step index มีการสูญเสียสูงกว่า gauge index ครับ แบบรูปภาพแบบ gauge step index ครับด้านบนกับ gauge index คุณสมบัติของไฟเบอร์ออปติกนะครับ ภายในทำด้วยแก้วที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดเท่ากับเส้นผมของคนเราเลยนะครับ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือเฉพาะในการเข้าหัวสัญญาณนะครับ ราคาแพงหลายเท่าเมื่อเทียบกับสายแลนประเภท CAT5 Cat5 นี่คือ PC หุ้มนอกใยสังเคราะห์ ช่วยรองรับแสงกระแทก แรงกระแทก เพจแนวรับ นี่คือโครงสร้างครับ การเดิน สายสัญญาณตามมาตรฐาน EIA 568 จากลักษณะของ 2 นี่คือการ วางโครงสร้าง สายเพื่อเชื่อมต่อเข้าอุปกรณ์ต่างๆครับ การนำไปใช้ตามตึกสูงๆนะครับ ที่ต้องเชื่อมต่อระบบเครือข่าย แล้วก็ระบบการรับการส่งสัญญาณภาพวิดีโอ ตามพื้นที่ต่างๆ 3 ก็การเชื่อมต่อ สัญญาณระยะไกล และอื่นๆนะครับ ข้อดีนะครับ ก็มีรองรับย่านความถี่ได้สูงๆ การลดทอนของสัญญาณต่ำ การป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวน ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ปลอดภัยจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ ข้อเสียนะครับ ราคาแพง ข้อเสีย ของเส้นใยแก้วนำแสงนะครับ แพงมาก การติดตั้ง ต่อสาย ยุ่งยาก นี่คือแหล่งที่มาครับ ขอบคุณครับ
Stop จ้ะ stop ปุ่มนี้ใช่ปะวะ
อืม